ขายที่สวน ที่ทำบ้านสวน พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับครับวันนี้ก็เช่นเคยเลยนะครับ พาลูกค้ามารีวิวนะครับผมมาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกัน พื้นที่เรานะผมแปลงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลหาดนางแก้วนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรามีเนื้อที่ 5 ไร่นะครับผม5 ไร่ 3 งาน ก็เกือบเกือบ6 ไร่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาดูพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับผมที่ดินของเรานะครับผมที่จะขายแปลงนี้เลยนะครับที่ดินเรามีเนื้อที่5ไร่นะครับ3งาน5ไร่3งานกับอีก 89.8 ตารางวานะครับก็เกือบ6ไร่เลยนะครับผมพื้นที่เราเป็นพื้นที่ สวนนะครับผมพื้นที่สวนพื้นที่ดอนพื้นที่ไว้ทำเกษตรแล้วก็เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็บ้านสวนนะครับผมบ้านสวนบ้านพักอาศัยนะครับครับพื้นที่เราตอนนี้นะผมก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ เต็มแปลงเลยนะครับแล้วก็ด้านหลัง ติดบ่อนะครับผมมีบ่อนะครับด้านหลังมีบ่อไว้ใช้น้ำทำเกษตรนะครับ แปลงนี้นะผมพื้นที่นะครับก็จะตรงนี้นะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็หลุดจากถนนลาดยางนะครับหลุดจากถนนลาดยางวิ่งเข้ามา น่าอยู่ราวๆประมาณสัก100 เมตรนะครับผมประมาณสัก100 เมตรนะครับที่ลูกค้าเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่อันนั้นคือถนนหลักนะครับผมถนนลาดยางเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับบ้านพักอาศัยบ้านสวนนะครับ ของทางนี้ก็บ้านพักอาศัยบ้านสวนทางนั้นเลยนะครับเป็นพื้นที่ในเขตหมู่บ้านนะครับผมแปลงนี้นี่นะครับพื้นที่เรา ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้ามาในพื้นที่จะถึงที่ดินพอดีเลยนะครับตามโฉนดนะครับแล้วก็จะมีบ้านสวนหลังนี้นะครับผมที่ ติดกันนะครับแนวเขตเราก็คือตั้งแต่มุมนี้เลยนะครับ มุมนี้เลยนะครับนี่จะมีเสาอยู่นะครับ มุมเสา ระหว่างพื้นที่ของเรากับพื้นที่แปลงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นพื้นที่ในเขตของเรานะครับ พื้นที่ในเขตของเรานะครับ ที่เรานะผมก็ ตอนนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับผมมันสำปะหลังปลูกทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เป็นบ่อนะครับบ่อไว้ทำเกษตรนะครับ ก็ ถือว่า พื้นที่แปลงนี้นะผมก็ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับที่ลูก เป็นบ้านพักอาศัยก็ได้นะครับบ้านสวนก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เรามีไฟฟ้าน้ำประปานะครับตรงนี้มีพร้อมเลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ในเขตหมู่บ้านนะครับเป็นพื้นที่ในเขตหมู่บ้านเลยนะ ตรงนี้ผมก็ ลองเดินเข้ามานะครับเผื่อ จะถ่ายให้ลูกค้าเห็น พื้นที่ชัดเจนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ปลูกมันอยู่ก็อาจจะ เป็นป่ามันทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็เดินเข้ามา น่าจะช่วงกลางๆที่นะครับ ก็มองไม่เห็น พื้นที่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็น ป่ายูคาเป็นป่ามันสำปะหลังทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าจะ ใกล้ได้ เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ช่วงเก็บผลผลิตก็น่าจะช่วงนี้แหละครับ ประมาณพฤศจิกาธันวานะครับ ช่วงนี้ก็น่า สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนนะครับ ตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงตัวนี้เป็นบ้านสวนนะครับ ก็จะปลูก สวนทำสวนผลไม้ต่างๆนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ต้น มันสำปะหลังสูงนะครับ นี่นะครับพื้นที่ ลองเดี๋ยวผมลองเดิน เข้ามาด้านในดูนะครับ พื้นที่ของเรานะผมถ้าวัดจากด้านหน้าแปลงนะครับ ถึงด้านหลังสุดเลยนะครับ ลึกเข้ามากว้างนะครับผมกว้างเข้ามา ลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณ160เกือบ170 เมตรเลยนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นบ่อนะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ เป็นบ่อน้ำทำเกษตรนะครับ ก็ดินนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จะเป็นดิน ลูกรังนะครับ ดินลูกรังปนทรายนะครับ มีปนร่วนหน่อยๆนะครับ ก็ ลักษณะดินแบบนี้ ทุเรียนชอบนะครับแปลง พื้นที่แบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนก็กำลังหาพื้นที่นะครับ ไว้ทำ สวนทุเรียนนะครับ แปลงนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปพื้นที่เกือบ6 ไร่นะครับ ก็พยายามพาลูกค้าเดิน มาดูด้านหลังแปลงนะครับ นี่ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ จะพามาเดินดูตรงบ่อน้ำนะครับ ก็ ถือว่าไม่รกนะครับ เพราะว่าที่เราเห็นก็คือต้น มันสำปะหลัง เฉยๆนะครับ นี่นะผมตรงนี้ก็เดินมาถึงด้านหลังแปลงแล้วนะครับ บ่อก็น่าจะอยู่ ช่วงนี้นะ เดี๋ยว นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อ ในพื้นที่ของเรานะครับ เพราะว่าหลุดบ่อไปก็ใช่ก็เป็นแปลงอื่นแล้วนะครับ เข้าตรงนี้มองไม่เห็นบ่อเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าทางนี้ดู มีต้นมะม่วงนะครับ ทางนู้นก็แปลงข้างเคียงนะครับ เหมือนเขาปลูกทุเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฮะ แปลงบ้านหลังนี้นะครับ นี่ น่าจะปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้พื้นที่ของ แปลงด้านข้างเรานะฮะ เป็น ปลูกทุเรียนนะครับ มีต้นไม้ มีต้นมะม่วงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราเคลียร์ลิ่งนะครับปลูกสวนต่างๆ พื้นที่เราก็ จะเหมือนแปลงนี้เลยนะครับ คล้ายๆแปลงนี้เลยนะฮะ สวยเลยนะผมพื้นที่เรานะครับ เป็นพื้นที่ ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ น้ำประปา ไฟฟ้านะครับ มีพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ มีบ่อปลาบ่อน้ำ ไว้ทำเกษตรนะครับ น่า จะไม่เห็นนะครับผม เพราะว่าป่าตรงนี้รกเลยนะครับ ถ้าเราตีป่าตรงนี้นะครับผมก็ อาจจะมองเห็นพื้นที่ที่เป็นบ่อน้ำนะครับ มองไม่เห็นน้ำเลยนะ ต้องพาลูกค้ามาดูให้ได้นะครับ พยายาม มุดเข้ามาเลยนะครับ พยายามมุดป่าเข้ามาให้เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเป็นพื้นที่ ที่เป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อด้านหลังแปลงพื้นที่ของเรานะครับ ตรงนี้แล้วก็ไว้ทำเกษตรได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ในแปลงพื้นที่ในเขตของเรานะครับ ที่ดินเราเนื้อที่5 ไร่นะครับ5 ไร่ 3 งานกับอีก86นะครับ86 จุดมันมี89 จุดนะครับผม89 จุด 89.8 ตารางวานะครับ ก็ตีไป6 ไร่นะครับผม ตีไป6 ไร่เลยแล้วกันนะครับ มาดูราคากันนะผมที่ดินเรานะครับผมเป็นพื้นที่สวนพื้นที่ไว้ทำบ้านสวน ทำเกษตรปลูกสวนทุเรียนนะครับ ไว้ ทำต่างๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านด้วยนะครับ แปลงนี้นะผมนะครับ ราคาที่เราขายนะครับ รวมโอนเรียบร้อยนะครับ ผมอยู่ที่ยกแปลง อยู่ที่2 ล้านบาทนะครับ ผมแปลงนี้เราขายยกแปลงเลยนะครับ ขายยกแปลงเลยนะครับ อยู่ที่2 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ราคานะครับผมก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องมุดป่าเข้าไปก่อน <laughs> ก็ขอจบ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ